เรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สดีครับ คุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สวัสดีนักเรียนที่ชมรายการด้วยนะคะ
ครับในดินมีอะไรมากกว่าไส้เดือนอีกหรือเปล่าครับ
เก่งมากค่ะน้องเบิ้ม ถ้าเราอยากรู้ว่าในดินมีอะไร งั้นเราไปสำรวจดินในสวนของโรงเรียนกันดีไหมคะ เด็กๆที่ชมรายการอยู่ก็สามารถเริ่มสำรวจดินได้หลังจบรายการโทรทัศน์นะคะ หลังจากที่นักเรียนอยากรู้ว่าในดินมีอะไรบ้าง จึงให้นักเรียนแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มสำรวจลักษณะของดินตามจุดต่างๆ 3 จุดในบริเวณโรงเรียน โดยนักเรียนแต่ละกลุ่มต้องนำดินที่ขุดลึกลงไปประมาณ 5 เซนติเมตรกลับมาที่ห้องเรียนและจดบันทึกสิ่งที่พบเห็นรอบๆบริเวณที่สำรวจมาด้วย กลุ่มของน้องคิดสำรวจบริเวณแปลงดอกไม้ ทั้งหมดช่วยกันขุดดิน จดบันทึก และก็วาดภาพ กลุ่มที่ 2 สำรวจบริเวณสนามเด็กเล่น กลุ่มของน้องฟ้า ทั้งหมดช่วยกันขุดดิน จดบันทึก และก็วาดภาพบริเวณสนามเด็กเล่น กลุ่มที่ 3 สำรวจบริเวณใต้ต้นไม้ใหญ่ กลุ่มของน้องเบิ้มก็เริ่มขุดขุดขุดใต้ต้นไม้ใหญ่ ที่สำคัญก็ไม่ลืมสังเกตและจดบันทึกบริเวณรอบๆที่สำรวจด้วยเช่นกัน การสำรวจดินของนักเรียนวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
กลุ่มผมสำรวจที่แปลงดอกไม้ขุดลงไปเจอสิ่งมีชีวิตเศษใบไม้กิ่งไม้มดและแมลงครับ
ค่ะ
กลุ่มน้องฟ้าไปสำรวจที่สนามเด็กเล่นสภาพของดินแห้งมากค่ะ พอขุดลงไปไม่พบอะไรเลยค่ะ
กลุ่มเราไปสำรวจใต้ต้นไม้อากาศไม่ร้อนพอขุดลงไปเจอเพื่อนผมเลยครับไม่มีครับไส้เดือนตัวเบ้อเร่อเลย
คราวนี้ครูมีแว่นขยายให้เด็กๆส่องดินกันนะคะแต่ละกลุ่มลองเอาไปสำรวจดู เด็กๆที่ชมรายการอยู่ถ้ามีดินก็ลองทำไปพร้อมๆกันนะคะ เมื่อเรามองผ่านแว่นขยาย เด็กๆก็จะเห็นว่าในดินที่เราตักมาสำรวจจากหลายสถานที่มีอะไรแตกต่างกันค่ะ มีทั้งมด หิน เศษใบไม้ จากดินบริเวณใต้ต้นไม้ก็อาจจะเจอรากต้นไม้ เจอใบไม้ หรือแมลงตัวเล็กๆ ส่วนดินบริเวณสนามเด็กเล่น อาจจะไม่เจอแมลง แต่เจอเศษหญ้าหรือใบไม้แทน เมื่อเรามองผ่านแว่นขยาย เด็กๆก็จะเห็นว่าในดินที่เราตักมาสำรวจจากหลายสถานที่มีอะไรแตกต่างกันค่ะ มีทั้งมด หิน เศษใบไม้ ส่วนดินบริเวณสนามเด็กเล่น อาจจะไม่เจอแมลง แต่เจอเศษหญ้าหรือใบไม้แทน จากดินบริเวณใต้ต้นไม้ ก็อาจจะเจอรากต้นไม้ เจอใบไม้ หรือแมลงตัวเล็กๆ
จากที่เราสังเกตเห็น และในดินยังมีอะไรซ่อนอยู่อีกไหมคะ
ดีมากค่ะ ในดินยังมีอะไรซ่อนอยู่อีกไหม เรามาลองหาคำตอบกัน นักเรียนที่ชมอยู่ก็เหมือนกันนะคะ ถ้ามีดินเราลองสังเกตไปพร้อมๆกันค่ะ ให้ทั้ง3กลุ่มนำดินขึ้นมาวางบนกระดาษแบบนี้ค่ะ แล้วใช้กระดาษทิชชู่ซับกระดาษที่ดินแบบนี้ค่ะ นักเรียนลองสังเกตที่กระดาษทิชชู่สิคะ ผลเป็นอย่างไรบ้าง
โอ้โห ดูสิครับเพื่อนๆ กระดาษทิชชู่เปียกแสดงว่าในดินมีน้ำด้วยสิเนี่ย
แสดงว่าในดินมีน้ำอยู่ด้วย จึงทำให้น้ำจากดินซึมผ่านออกมาทำให้กระดาษเปียกได้
ในดินมีน้ำแล้วยังมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
ดีมากค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาทดลองกันต่อไปเลยดีกว่านะคะ น้องๆที่มีดินอยู่นะคะ ถ้าเกิดอยากทดลองเรามาทดลองพร้อมๆกันเลยนะคะ เราจะมาปฏิบัติการค้นหาความลับในดินกันต่อค่ะ ให้เด็กๆเอาดินใส่ลงในแก้วที่มีน้ำแล้วดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น
โอ้โห มีฟองอากาศเยอะแยะผุดมาจากดินครับ มีเศษใบไม้ซากแมลงลอยน้ำด้วยครับ แสดงว่าในดินก็มีอากาศอยู่ด้วยสิคะ
สมุดบันทึกช่วยจำ สรุปในดินมีน้ำ อากาศ มีซากพืช ซากสัตว์ บางสถานที่ก็พบมด แมลงตัวเล็กๆ หรือไส้เดือน